สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเพนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ครูเพนก็จะมาสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาตินะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับแนวทาง นะคะการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการเกิดภัยพิบัตินะคะ ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะเด็กๆ เรามารู้จักภัยธรรมชาตินะคะ ภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมการกัดเซาะชายฝั่งดินถล่มแผ่นดินไหวสึนามิเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น บางบริเวณของโลกภัยธรรมชาติบางอย่างเกิดขึ้นอย่างช้าๆและการกัดเซาะชายฝั่งน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งบางอย่างเกิดอย่างฉับพลันเช่นน้ำป่าไหลหลากสึนามิแผ่นดินไหวดินถล่ม ภัยธรรมชาติต่างๆมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมทำให้ประชาชนนะคะสูญเสียชีวิต ไม่มีที่อยู่อาศัยบ้านเรือนเสียหายนะคะสิ่งก่อสร้างถูกทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ถูกทำลาย เส้นทางคมนาคมถูกตัดขาดเกิดโรคระบาดมากมายนะคะเราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้และก็ฝึกซ้อมวิธีการปฏิบัติตน ให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินะคะ เราจะมีวิธีการรับมืออย่างไรวันนี้ครูเพนก็มีคลิปวิดีโอนะคะมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เกี่ยวกับการ
การปฏิบัติตนให้ปลอดภัย เมื่อเกิด แผ่นดินไหว สึนามิ ภูเขาไฟระเบิด เมื่อเกิดแผ่นดินไหว หากอยู่ในบ้านควรหลบใต้โต๊ะที่แข็งแรงเพื่อป้องกันของหล่นทับ หากอยู่ในอาคารสูงให้ตั้งสติแล้วรีบออกจากอาคารโดยเร็ว ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด อยู่ให้ห่างสิ่งปลูกสร้างที่มีขนาดสูงและใหญ่ เช่น ป้ายหรือเสาไฟฟ้า หากอยู่บริเวณชายฝั่ง ให้รีบออกจากชายฝั่งเพราะอาจเกิดสึนามิได้ เมื่อเกิดสึนามิ ให้รีบอยู่ห่างจากชายฝั่ง แล้วอพยพขึ้นที่สูงโดยเร็ว หากขึ้นที่สูงไม่ทัน ให้หาที่ยึดเกาะไว้ ห้ามหลบอยู่ในรถยนต์ ห้ามยืนรอดูสึนามิ หรือรอดูความเสียหายที่เกิดขึ้น ถ้าอยู่บนเรือในทะเล ให้รีบนำเรือออกสู่ทะเลลึก หรือหากอยู่บนเรือบริเวณชายฝั่ง หากมีเวลาพอ ให้ขับเรือออกสู่ทะเลลึก เมื่อเกิดภูเขาไฟระเบิด ให้รีบอพยพออกห่างจากภูเขาไฟโดยเร็ว ใส่หน้ากากอนามัยและแว่นตาทุกชนิดเพื่อป้องกันเถ้าภูเขาไฟ สวมเสื้อคลุม กางเกงขายาว ถุงมือ และรองเท้า เพื่อป้องกันเถ้าภูเขาไฟ และความร้อนจากการระเบิด ไม่ควรหลบอยู่ในอาคารสิ่งก่อสร้าง เพราะอาจถล่มลงมาจากเถ้าภูเขาไฟได้ หากอาศัยอยู่ในเขตเสี่ยงภัย ให้เตรียมถุงยังชีพให้พร้อมอพยพตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม หากเราอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดภัยพิบัติอย่างแผ่นดินไหว สึนามิ หรือภูเขาไฟระเบิด เราควรปฏิบัติตนดังนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องมีสติ คิดหาทางเอาตัวรอด ไม่แตกตื่น ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างเคร่งครัด และเมื่อทางการสั่งอพยพ ให้อพยพออกจากพื้นที่ทันที ถ้าอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงภัย ควรเข้าร่วมการฝึกซ้อมอพยพทุกครั้ง เพื่อหากเกิดภัยพิบัติขึ้น เราจะได้มีความพร้อม อพยพได้อย่างทันท่วงที
นะคะเมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ เด็กๆก็ลองปฏิบัตินะคะแล้วก็ ฝึก จำนะคะในสิ่งที่เราไม่ตื่นตระหนกนะคะเมื่อเกิดกรณีที่บัติภัยเกิดขึ้นนะคะที่สำคัญเราต้องมีอะไร มีสตินะคะปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีการใช้เทคโนโลยีติดตามและเฝ้าระวังการเกิดภัยพิบัตินะคะหรือเกิดภัยธรรมชาติเช่นการใช้ดาวเทียมสำรวจพื้นที่น้ำท่วมหรือการกัดเซาะชายฝั่ง นะคะเทคโนโลยีเหล่านี้สามารถนำมาพัฒนา นะคะใช้สำรวจ เกี่ยวกับ สภาพภูมิอากาศต่างๆนะคะ แม้กระทั่งสำรวจอวกาศเพื่อศึกษาเกี่ยวกับดาวต่างๆและปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะคะปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก้าวไกลนะคะเราจะใช้ดาวเทียมเนี่ยมาวิเคราะห์ นะคะ มาสำรวจฉะนั้นเราต้องติดตามข่าวสารนะคะการพยากรณ์อากาศอยู่สม่ำเสมอเพื่อเตรียมตัวและปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะ วันนี้ครูเพนก็มีแบบฝึกหัดนะคะทบทวนบทเรียนนะคะเรื่อง ภัยธรรมชาติและแนวทางการปฏิบัติตน เมื่อเกิดภัยธรรมชาติหน้า 54 ถึง 59 นะคะเด็กๆก็เปิดตามนะคะ 54 ถึง 59 เรามาดูแบบฝึกหัดหน้า 54 กันนะคะ ฉันรู้อะไรนะคะมีคำถามอยู่ทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะเรามาดูคำถามแรกเขาถามว่าสึนามิและน้ำท่วมมีลักษณะ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะเรารู้มาแล้วว่าเรียนมาแล้วเมื่อกี้ว่าสึนามิเป็นคลื่นในทะเลนะคะ เด็กๆก็ตอบไปว่าสึนามิเป็นคลื่นในทะเล ส่วนน้ำท่วมเป็นน้ำในบริเวณที่บนบกมีระดับสูงกว่า ปกติหรือมีปริมาณน้ำมากเกินกว่าที่แหล่งน้ำกักเก็บน้ำจะเก็บไว้ได้หรือน้ำที่ไหล นะคะเข้าท่วมพื้นที่จากการไหลบ่า มาจากพื้นที่ที่ลาดชันนะคะถ้าสึนามิคือเกิดในทะเลถ้าน้ำท่วมก็จะเกิดบนบก นะคะใน พื้นที่บนบกที่มีระดับสูงกว่านั่นเองนักเรียนจะตอบตามนี้หรือตอบแบบอื่นก็ได้นะคะอันนี้ครูเพนเอามาให้เด็กๆดูเพื่อเด็กๆจะได้เข้าใจมากขึ้นเรามาดูคำถามข้อที่2นะคะ ข้อที่2เขาถามว่าสัญญาณบอกเหตุล่วงหน้าของดินถล่มแผ่นดินไหวและสึนามิมีอะไรบ้างซึ่งเราเรียนมาแล้วนะคะเกี่ยวกับลักษณะการเกิดแผ่นดิน ถล่มแผ่นดินไหวและสึนามิเด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าคุณตอบก็อย่างเช่นนะคะสัญญาณบอกเหตุแผ่นดินถล่มนะคะเช่นมีฝนหนักอย่างต่อเนื่องระดับน้ำในลำห้วยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วน้ำในลำห้วยมีสีขุ่นหรือสีเดียวกับภูเขานะคะหรือมีเสียงดังผิดปกติต้นไม้ขนาดเล็กไหลลงมาพร้อมกับน้ำอันนี้ก็คือ ลักษณะของดินถล่มต่อไปเรามาดูสัญญาณบอกเหตุแผ่นดินไหวนะคะเราจะสังเกตได้ไงเช่นน้ำในแม่น้ำมีสีขุ่นกว่าปกติณระดับน้ำในแหล่งน้ำต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกตินะคะนี่จะบอกถึงเหตุแผ่นดินไหวเรามาดูสัญญาณบอกเหตุสึนามิก่อนที่จะเกิดสึนามิเราจะเฝ้านะคะเราจะสังเกตระดับน้ำทะเลลดลงอย่างรวดเร็ว จนเห็นชายหาดล่อง นะคะไปจนถึงทะเลหรือโขดหินระยะทางเป็นหลายๆร้อยเมตรนะอันนี้เป็น สัญญาณเตือนบอกไว้ว่าเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับชายฝั่งแล้วเราต้องทำไงคะ เมื่อเห็นน้ำทะเลลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ลด เป็นหลายร้อยเมตรเราต้องรีบเป็นไงรีบอพยพขึ้นจากทะเลวิ่งขึ้นสู่ที่สูงทันทีนะคะเราต้องรีบ ต่อไปมาดูข้อที่3นะคะข้อที่3เขาถามว่า ถ้าหากมีพายุหรือฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องอาจมีภัยธรรมชาติใดเกิดขึ้นตามมาควรเฝ้าระวังและปฏิบัติอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะเราจากที่เราดูคลิปไปเมื่อกี้นะคะเราก็จะให้เฝ้าสังเกตระดับอะไรคะระดับน้ำในลำห้วย ว่าเพิ่มขึ้นสูง อย่างรวดเร็วหรือไม่หรือสีของน้ำขุ่น เหมือนสีของภูเขาหรือมีเสียงดังผิดปกติ หรือลำห้วยมีต้นไม้เล็กขนาด เล็กไหลลงมาพร้อมกับน้ำอย่างรวดเร็วเราต้องเฝ้าระวังโดยการ เป็นไงคะรีบอพยพ นะและหาวิธีการปฐมพยาบาลติดตามข่าวสารเตรียมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินให้พร้อมศึกษาเส้นทางการอพยพถ้าเกิดน้ำท่วมนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องงดใช้อะไรคะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าถอดปลั๊กไฟฟ้านะถ้าเดินในน้ำให้สวมรองเท้าบูทกินอาหารและน้ำที่ถูกสุขลักษณะนะคะ เมื่อสัมผัสน้ำท่วมให้ทำไงล้างมือทันทีเพราะว่าน้ำเนี่ย อาจเป็นน้ำสกปรกนะมีเชื้อโรคปะปนอันนี้ก็คือการ เฝ้าระวังและการปฏิบัติตนนะคะ ต่อไปมาดูคำถามข้อที่4เขาถามว่า เมื่อเกิดแผ่นดินไหวอาจมีภัยธรรมชาติใดเกิดขึ้นตามมาควรเฝ้าระวังและปฏิบัติอย่างไรให้ปลอดภัย จากธรรมชาตินะจากภัยธรรมชาติดังกล่าว ถ้าอยู่ติดชายอะไรคะเด็กๆถ้าอยู่ติดชายฝั่งให้เฝ้าสังเกตระดับอะไรคะ ระดับน้ำทะเล ว่ามีการลดลงจนเห็นชายหาด ถอยร่นลงไป ในทะเลเป็นระยะหลายร้อยเมตรหรือไม่ แล้วก็ที่สำคัญต้องติดตามข่าวสาร ศึกษาวิธีการอพยพขึ้นสู่ที่สูงอย่างรวดเร็ว นะคะศึกษาวิธีปฐมพยาบาลเตรียมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินให้พร้อมเมื่อเกิดเหตุสึนามิให้รีบหนีขึ้นสู่ที่สูงที่ปลอดภัยและอยู่ห่างไกลจากชายฝั่งห้ามลงไปบริเวณชายหาดในทันทีให้รอจนมีประกาศยกเลิกการแจ้งเตือนและยุติสถานการณ์ สึนามิเราถึงจะไปเดินในชายหาดได้นะคะเด็กๆต้องทำไงคะ ถ้าเกิดภัยธรรมชาติเด็กๆต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ ต่อไปเรามาดูคำถามข้อที่5นะคะข้อที่5เขาถามว่า จากกิจกรรมเนี้ย ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากธรรมชาตินะ จากกิจกรรมเนี้ยเราก็บอกไปว่าน้ำท่วมน้ำ กัดเซาะชายฝั่งดินถล่ม แผ่นดินไหวสึนามิเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในบาง บริเวณของโลกภัยธรรมชาติต่างๆจะมีลักษณะและสาเหตุการเกิดแตกต่างกัน นอกจากนั้นภัยธรรมชาติบางอย่างอาจจะ เกิดขึ้นอย่างช้าๆ และภัยธรรมชาติบางอย่างอาจเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม แตกต่างกัน มนุษย์ควรที่จะเฝ้าระวังและรู้จักวิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือ เราต้อง เตรียมตัวนะคะแล้วก็รู้จักแนวทางการปฏิบัติวิธีการปฏิบัติเมื่อเกิดภัยธรรมชาติ ซึ่งเราก็เรียนกันมาแล้วดูคลิปวิดีโอแล้ว ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจย้อนไปดูอีกครั้งนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 6 เกี่ยวกับ นะคะ สรุปให้เราสรุป นะจากบทเรียนที่เราเรียนมาเนี่ยเราจะนำมาสรุปในข้อที่ 6 นะคะ เราก็อาจจะสรุปได้ว่าภัยธรรมชาติต่างๆมีลักษณะของภัยธรรมชาติ การเกิดภัยธรรมชาติและมีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ต่างกัน ภัยธรรมชาติบางอย่างเป็นสัญญาณบอกเหตุ ก่อนเกิดภัยนั้นๆ จึงควรติดตามสถานการณ์และติดตามประกาศเตือนภัยอย่างสม่ำเสมอ นะคะ เมื่อเราตอบคำถาม หน้า ถึงหน้า 55 เสร็จเราไปดูคำถามนะคะ เขาให้เราทำ Mind Mapping ในหน้า 57 นะคะก่อนที่จะถึงหน้า 57 ให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับการเกิดธรณีพิบัติภัยนะคะเด็กๆเด็กๆก็ไปตั้งคำถามนะคะ เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ติ๊กทักษะที่เราใช้ก็จะใช้การสังเกต นะคะ การจำแนกการพยากรณ์ การลงความเห็นข้อมูลนะคะ การตีความหมายของข้อมูลและข้อสรุป หรือการสร้างแบบจำลองนะคะทศวรรษที่ 21 ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารนะคะอันนี้เด็กๆสามารถติ๊กได้หรือจะเพิ่มเติมอีกนะคะทำเครื่องหมายถูกลงไปได้นะคะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดหน้า 57 อันนี้จะให้เด็กๆทำ Mind Mapping สรุปเกี่ยวกับธรณีพิบัติภัยที่เราเรียนมานะ โดยดูในหนังสือเรียน หน้า 68 นะเนี่ยเราก็เอามาเขียน Mind Mapping ตรงนี้พร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงามใครจะเพิ่มเติมตรงไหนเด็กๆก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะให้อยู่ในกรอบที่เขากำหนดให้นะคะเด็กๆก่อนอื่นเด็กๆก็ใช้ ดินสอตีกรอบนะคะปากกาเขียนแล้ว เมื่อเด็กๆทำเสร็จมั่นใจเด็กๆก็ค่อยใช้สีระบายพับอีกรอบเพื่อความสวยงามนะคะเด็กๆอย่าลืมว่า ต้องส่งงานครูเพนถึงจะให้คะแนนนะคะ มาดูแบบฝึกหัดท้ายบทที่3นะคะ ภัยธรรมชาติเหตุการณ์ มันจะอยู่ในหน้าที่ 58 59 นะคะ จะมีคำถามอยู่ข้อ 1 ก็จะมีอยู่ 5 ข้อย่อยนะคะเขาถามว่าเหตุการณ์ใดบ้างต่อไปนี้อาจทำให้เกิดสึนามิ นะคะเด็กๆก็ติ๊กเข้าไปก็อาจจะเกิดจาก นะอย่างของครูแผ่นดินไหว <coughs> การเกิดระเบิดของภูเขาไฟใต้ท้องทะเลนะคะอันนี้ก็สามารถทำให้เกิดสึนามิได้ต่อไปเรามาดูคำถามข้อที่2นะคะการบุกรุกพื้นที่และตัดไม้ทำลายป่าจะทำให้ ภัยธรรมชาติมีความรุนแรง นะคะอันไหน บ้างนะคะเด็กๆก็ติ๊กลงไปเช่นน้ำท่วมนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะเด็กๆดินถล่ม นะน้ำท่วมดินถล่ม และการกัดเซาะ ชายฝั่งนะคะอันนี้ก็คือการบุกรุกพื้นที่ตัดไม้ทำลายป่านะคะทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงนั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3เขาให้ถามว่าในท้องถิ่นของนักเรียนหรือบริเวณใกล้เคียงมีภัยธรรมชาติใดบ้างที่ก่อให้เกิด ขึ้นได้บ่อยครั้งและมีแนวโน้มในการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากธรรมชาตินะคะ นักเรียนก็ อาจจะตอบ ว่าสืบค้นข้อมูลจากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆเกี่ยวกับภัยธรรมชาติการเกิดความถี่การเกิดในท้องถิ่นและการสืบค้นแนวทางการเฝ้าระวังปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากธรรมชาตินะคะ เด็กๆก็ค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตนะคะในห้องสมุดหรือในห้องเรียนของเด็กๆก็ได้นะคะ ทีนี้เราไปดู นะ ในหน้า 59 นะคะให้นักเรียน ออกแบบป้ายประชาสัมพันธ์นะเพื่อให้ประชาชนเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัย จากภัยธรรมชาตินะให้เราสืบค้นหรือให้เราออกแบบ นะป้ายประชาสัมพันธ์ นะในการปฏิบัติตนหรือเฝ้าระวังเกี่ยวกับการเกิดธรณีพิบัติภัย วันนี้ครูเพนก็มีตัวอย่างป้ายประชาสัมพันธ์มาให้เด็กๆดูนะคะ อันนี้เขาให้เราออกแบบให้เด็กๆออกแบบเองลงไปในสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ห้ามเกินสี่เหลี่ยมพร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงาม เช่นป้ายของครูเพนก็จะบอกว่า ข้างหน้าน้ำท่วมทางรถเล็กผ่านไม่ได้รถใหญ่ผ่านได้นะคะอันนี้ก็คือป้ายเตือนนะคะเกี่ยวกับการเกิด น้ำท่วมนะคะแบบฝึกหัดในหน้า 59 นะคะเด็กๆให้เด็กๆทำออกแบบวาดภาพนะคะ เนี่ยออกแบบป้ายนิเทศแล้วก็เขียนคำนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงาม อย่าลืมว่าครูเพนจะ ให้คะแนนทุกครั้ง นะคะเด็กๆต้องส่งงานครูเพนส่งมาในไลน์ส่วนตัวพร้อมทั้งแจ้งชื่อห้องนะคะเด็กๆไม่เข้าใจ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ มีอะไรสงสัยทักมา หาครูเพนในไลน์ส่วนตัว นะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ นะคะ สวัสดีค่ะ